หวีผมสวยๆนี่ โตขึ้นจะไปประกวดมิสยูนิเวิร์สไหมนะริวไซบิวตี้ <laughs> ลิซ่าริวไซบิวตี้ <laughs> เอาดูริวไซบิวตี้ของจริง เอา <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่องอีสานฮอลแลนด์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาเด็กๆนะคะ มากินข้าวเหนียวปลาทูทอดค่ะ แล้วก็แม่ก็จะกินส้มตำด้วยนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ ออกไปเดินเล่นที่สนามเด็กเล่นค่ะทำไงก่อนจ้าก่อน จ้าก่อนลูกจ้าก่อนจ้าก่อน จ้าจ้าดีๆพูดเสืออะอืมค่ะ ขนมอันนี้นะคะก็จะเป็นขนมข้าวโพดสำหรับเด็กนะคะ จะไม่มีรสชาติใดๆเลยค่ะ จะมีกลิ่นข้าวโพดนิดหน่อยนะคะ <laughs> อร่อยไหมคะลูก <laughs> แฮ่เอากินโชว์สิ กินโชว์สิ กินโชว์สิ อืมตาแซ่บแท้
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้
ผม
ผม
จะมา
จะมา
ทำส้มตำ
ตำส้มตำ
โอเค
โอเค
อันดับแรกใส่อะไรก่อนครับ ใส่อะไรก่อนใส่
ตำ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 
ใส่น้ำตาล Suiker in doen. Hoeveel wil je?
Allemaal.
อ่าดูมาอืม and then tomato and lime
Tomaat.
อืมไม่ต้องใส่พริก กินเผ็ดไม่ได้ อืมแล้วก็
Love.
Citroen citroen อืมบีบบีบโอเคใส่แค่นั้นก็ได้ ละ
En nu?
อย่าใส่ลงไป ใส่น้ำปลาด้วย fish sauce
En nu?
เดี๋ยวมามาช่วยบีบมะนาวโอเคเอาไว้นี่เอาช้อนคนด้วย lepel ook gebruiken ตามตามแล้วก็ตามอืมก็ตำแห้งค่ะเดี๋ยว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 
Mag ik een beetje van dat proeven?
อืมไหนลองชิมดูปลุกก่อนสิอ่ะ
Mm.
หู
Yummy.
แซ่บ
Kijk.
ก่อนอ่ะอ่ะอ่ะข้าวรู้สึกว่าจะจะแช่แช่น้ำนานเกินไปค่ะทุกคนเละมากเลย
Mm.
เอาจานเอาจานไปนู่นเอาจานอันนี้กล้องเขาเลอะแล้วต้องใส่ช้อนด้วย
Eten. Eten.
อาลูกัสใช้ช้อนเนี่ยใช้ช้อนแซ่บปะแซ่บอยู่ลูกัสโอปัสเนาะ
Skelet.
อืมข้าวเหนียวข้าวเละมากเลยนะเนี่ยข้าวเละสุดๆลิซ่าลูก <laughs> ลิซ่าจะยืนนี่ลูกัสเนี่ยอืม อ๋อจะปั่นเบิ้งปั่นข้าวเหนียวคุยเบิ้ง <laughs> มาลงมาอืม นี่ไงอันนี้แซ่บป่ะคะนี่ลูกกัดแซ่บยืนป่ะยัมมี่เอาเข้า Zullen wij straks naar speeltuin? ไปไหม ไปเล่นสนามเด็กเล่นไหมอืมเดี๋ยวพาไปเดินเล่น
ค่ะสำหรับสนามเด็กเล่นนะคะ จะมีแทบทุกซอกทุกซอยเลยค่ะ เดินไปทางไหนก็เจอนะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้เล่นกันอย่างสะดวกสบายนะคะ ใครอยู่ละแวกไหนแถวไหนก็ออกมาเล่นได้นะคะ ค่ะเป็นข้อดีจริงๆค่ะ ที่รัฐบาลนะคะ ได้สร้างไว้ให้เด็กๆนะคะ ยิ่งถ้าวันไหนอากาศดีๆนะคะ หรือว่าฤดูร้อนนะคะ เด็กๆก็จะมาเล่นกันเต็มเลยค่ะ
อากาศมีหมอกนะคะ เป็นสลัวสลัวค่ะวันนี้ แต่ว่าโชคดีค่ะที่ฝนไม่ตกนะคะทุกคน ก็เลยพาเด็กๆนะคะ มาเดินเล่นที่สนามเด็กเล่นค่ะ เปิดหูเปิดตานะคะ ลูกัสไปโรงเรียนอีกหนึ่งวันนะคะ พรุ่งนี้ค่ะเป็นวันศุกร์ไปโรงเรียนอีกหนึ่งวันค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ ก็ปิด holiday ค่ะ ปิดปิดก่อนเวลาหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ก็เลยต้องปิดก่อนหนึ่งอาทิตย์นะคะ ทุกคน ก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะเอ่อรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดอีกแล้วค่ะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ระบาดอีกแล้วนะคะ Waar wil je steen leggen? Hier? ลูกัสได้ได้ก้อนหินมาจากโรงเรียนนะคะ ก้อนหินที่แบบว่าเด็กๆเขาทำงานศิลปะนะคะ paint ก้อนเอ่อ paint paint บนก้อนหินนะคะ แล้วเขาก็จะเอามาวางตามสนามเด็กเล่นนะคะ เพื่อให้เด็กคนอื่นมาเห็นแล้วก็มาหยิบไปนะคะเออมีทั้งหมดกี่อัน
Tukken.
<laughs> จะเอาไปวางไว้ตรงไหนอีก โอ้ paddenstoel เห็ดอะไรนี่ แต่คงกินไม่ได้หรอก
Kom.
เอาวางไว้ตรงไหนก็วางลูก เดี๋ยวแม่จะพาน้องลิซ่าไปเล่นม้าหมุนก่อน <laughs> ชอบไหมคะ ชอบ ลิซ่าชอบ เอาหมุนค่อยๆเนาะ จับดีๆนะลูกนะ จับดีๆ ลิซ่าจับดีๆนะ ลูกัสมาแล้วอันไหนไหนเอาอีกเอาอีก อีกรอบนึงค่อยๆค่อยๆจับดีๆนะ จับดีๆนะลูกนะชีเหรอเอาเอาดูมาขึ้นมาเร็วกระโดดขึ้นไม่ได้ จะไปปล่อยลูกัสลงมาค่ะ
Mama, ik heb ergens anders.
ถือดีๆนะ ถือดีๆ เออ จับดีๆ จับดีๆ พร้อมหรือยังกัสพร้อมหรือยัง
Ah.
Een twee
Mama, Lisa, kom.
drie ลิซ่าก้มนิดเออลี เอ้า ดูหน้าลิซ่าสิ <laughs> ลิซ่า เออเอออย่าจม อย่าอย่าอย่ายกไอ้ขึ้นสูงเลยพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวแม่อุ้มน้องเอง Opzitten.
En dan moet je ook blijven filmen. Dan ga ik zo zorgen tot een dino mij gaat pakken.
สวัสดีครับ
Sorry, Mama, de dino.
กดอะไรกดอะไรเดี๋ยวถามก่อนกดอะไรบ้าง ลูกัส กดอะไรบ้าง โอ้ยกดไลค์กดแชร์กดอะไรบ้าง โอ้ย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ด้วยนะครับ
กด ด้วยนะครับ Dit lijkt op zo'n pistool.
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานฮอลแลนด์ของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ